แล้วเราก็จัดเลยเด1เส้น ของต่างๆเนี่ยก็จะเป็นของอัพตัว เอาราชั้นที่3กลางเอาไปเลยเจ้าพุ่งทะยานบ้านพี่เรียกว่าพุ่งทะยาน จอบทองอีกที แล้วมันก็จอบทองอีกที สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนี่ครับผมยินดีต้อนรับสู่ช่องนักลาดไรนี่ครับผมแล้ววันนี้เราอยู่ในเกม ROORO Origin นั่นเองนะครับผมโอ้โหต้องบอกเลยว่าตอนนี้ข่าวที่มาดังและมาแรงสุดๆนั่นก็คือ Part 3ครับ Awakening นะครับมันมา 3.1 นะตอนนี้ที่เข้ามาก็ 3.1 ลิงก์ลงทะเบียนล่วงหน้าเนี่ยผมได้จัดไว้ให้แล้วนะครับผมในลิงก์ที่ปักหมุดเป็นที่เรียบร้อยเลยนะเดี๋ยวผมเปิดให้ดูก่อนโคตรเท่ทุกคนดูนี่ดิ เย็ดเคของรางวัลมีอุปกรณ์ให้ลบลับมากมายอย่าลืมไปร่วมสนุกกับกิจกรรมด้วยนะครับผมมานะครับผมวันนี้เราก็จะมาทำการเขาเรียกว่าตามหาวาคิลี่ของเรานั่นเองนะครับผมตอนนี้เนี่ยเดี๋ยวผมเปิดให้ดูก่อนนะครับผมเพชรแล้วก็เข้ามาดูที่วาน้อยของเรานะครับตอนนี้ก็เอาตรงก็คือมันยังแบบไม่แข็งแกร่งพอการที่เราจะทำให้เขาเนี่ยเปลี่ยนเป็นขั้น3ได้เนี่ยเราต้องใช้นะครับผมตัวเขาเองอีก2ตัวละครเพราะฉะนั้นแล้วนะครับกิจนี้เลยมาถึงนะครับผมขุดเสาขุดเหมืองอยู่ในไหนแล้วเดี๋ยวผมหาแป๊บหนึ่งนะ เจอแล้วดีไงนะครับกิจการขุดเหมืองในชั้นที่30เนี่ยจะมีนะครับผมวาคิลี่การันตีอยู่ตัวหนึ่งแล้วก็ในชั้นที่60ก็จะมีการันตีอีก1ตัวเพราะฉะนั้นนะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะมาขุดกดบวกก่อนเลยเข้าไปร้านค้าโปรโมชั่นแล้วก็ทำการซื้อแบบลดราคามาวันนี้เราเตรียมคอนเทนต์ไว้แล้วนะครับผม750กดแล้วก็ตัวนี้เนี่ยมันจะมีรายละเอียดก็คือเราจะมี shovel ทอง shovel ทองเนี่ยเราขุดปุ๊บเปลี่ยนชั้นได้เลยระเบิดนะครับระเบิดเนี่ยเอาไว้เปิดทั้ง map เลยนะครับผมระเบิดเปิดได้แล้วก็รับของรางวัลเลยตรงนี้ก็คือขุดเป็นรูปอันนี้ส่องก่อนขุดนะครับผมอันนี้ลด 50% นะครับประมาณนี้นะเพราะฉะนั้นแล้วเดี๋ยวเราเหมาเลยดีกว่านะได้ระเบิดแค่2อันเดี๋ยวเราจะใช้ระเบิดในชั้น10กับ20แล้วกันถ้าพร้อมแล้วเราก็ Let's and go ยังไงก็ขอฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับลิงก์ Download นะครับผมข้างบนเลยนะครับ Download ตามช่องทางธรรมชาติได้ทั้งหมด5ช่องทางนะครับผมไม่ว่าจะเป็น App Store นะครับ Google Play Huawei Appgallery นะครับผม Oppo App Market แล้วก็ PC Download นะครับผมแล้วเราก็จัดเลยเด้1เส้น ของต่างๆเนี่ยก็จะเป็นของอัพตัวนะครับผมเดาว่ากลางบน กลางล่าง ขวาบน เอ้าเฮ้ยอันนี้ใช่ไหมเนี่ยหมดเลยนะ โอเค ยืนยันจะไปชั้นต่อไป ชั้นที่2ครับ เริ่มจากการ อีเดน ตัดซ้ายก่อนเลย ขวาเลย อะไรมันจะอยู่กลางมันก็เวอร์มันไม่อยู่กลางหรอกบน ล่าง เอาละชั้นที่3กลางเอาไปเลยจิ้ว สุ่มดู โอ้ ฮัลโหล baby ครั้งเนี้ยเขาต้องให้เราแน่ๆครั้งเนี้ยกลาง ขวา ของตีบวกเอาไปสักหน่อยแล้วกัน ฮับ เฮ้ย ถามจริง เฮ้ย เฮ้ย อาจารย์ เฮ้ยใช่หรอ ผิดเกมมาเนี่ย อาชา มันรู้ว่าเราท้อมันรู้ว่าเราท้ออาชา บ้านะ50 50โอ้โหดีแล้วที่ไม่50 50เฮ้ยอะไรอะเอาเลยพี่เอาน้องเอามาขายพี่ จัดมาให้พี่เลยน้องยะ ยะ ดีรู้เรื่อง คณิตศาสตร์ มี5ใบเราเบิดเลยนะทั้งชั้นเนี้ยส่วนมากชั้นที่ลงท้ายด้วยเลข0มันจะเป็นของดีนะครับแล้วชั้นเนี้ยมัน10ใช่ไหม10 20 30 40ของดีหมดเลยนะเดี๋ยวเราระเบิดเลยนะ เห็นปะ โอ้มันมีแต่ของดีชั้นเนี้ยขายไป เนี่ยแลกันแตก ไม่เอาดีกว่าลูนติงตอง เอาปะไม่เอาดีกว่าเปลือง
เรนฟอร์ส ขนม หิน
มะละกอเน่า เอาไปเนี่ย เฮ้ยสุ่มอันนี้ดีปะส่องดีปะวะอาจจะไม่ใช่ก็ได้นะเฮ้ยส่องดีปะผมส่องอันนี้ดีกว่ามันอาจจะไม่ใช่ก็ได้นะ เห็นปะผมรู้อยู่แล้วโอเคมันให้มา5ใบ สหายอย่าทำอย่างนี้เลย แล้วอันนี้มันให้เลยอันกลางทีเดียวผ่าน แล้วล่างขวาทีเดียวผ่าน แล้วบนซ้ายทีเดียวผ่าน แล้วทีเดียวผ่านไงประเด็น แล้วมันก็ทีเดียวผ่านไง แล้วทีเดียวก็ผ่านเลยไง วัดดวงเดียววะ3 ครั้งเอง เป็นไงล่ะมึง โอเคเจริญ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 จะดึง ถูกใจก็จอบทองเลยครับขออนุญาตรัดคิวขุดเจอแน่นอนอันนี้การันตี ขออนุญาตการันตี จอบทองอีก ไปการันตี ไหลยาว จอบทองอีก พุ่งทะยานบ้านพี่เรียกว่าพุ่งทะยาน จอบทองอีกที แล้วมันก็จอบทองอีกที มาดิ เจอพี่ในชั้น20 special ระเบิดเลยอันนี้9ช่องดูและนี่คือ9ช่อง อันนี้เราน่าจะต้องโดนหมด หวานเจี๊ยบเลยเราหวานเจี๊ยบเลยเกม ฝากดาวน์โหลดด้วยนะครับผมช่องทางในการดาวน์โหลดนะครับผมตามช่องทางธรรมชาติได้เลยไม่ว่าจะเป็น App Store Google Play Huawei Appgallery Oppo App Market ครับหรือว่าลิงก์ดาวน์โหลดนะครับสามารถทำได้เลยนะขอ จอบเหลืองชั้นนี้มันใช้2แล้ววะเด แล้วอีกอย่างหนึ่งไอ้ชั้นเนี้ยมันมีแต่ของดีๆไงผมก็ใช้แบบชั้นนี้เห็นไหมได้เหมียวเบอร์รี่คืนตั้ง200เนี่ย ชั้นนี้มันมีแต่ของดีขุดไปเลย ขุดไปเลยบางทีก็ดีเกินดีจนสุดท้ายอะ ดีจนเจอรูอะทีนี้แหละ ทีนี้แหละน้อง ขุด ไม่ส่องไม่สนอะไรทั้งนั้นนะนอกจากโปรโมชั่นจากกระต่ายจะขึ้นมา เกิดคุมอารมณ์น้อยจะโอ้ย ทำไมวะมันต่างไงกับลด 50% น่ะ อ๋อลด 50% มันขุดกับเหมียวโอ้กูรู้แล้ว เข้าใจแล้ว เข้าใจแล้วว่ะว่าวาคิลี่ที่เราอยากได้นี่มันดีจริงๆว่ะ เขาบอกว่ายิ่งจบเร็วยิ่งทรมานน้อยไม่เอาดีกว่าครับอันนี้ ไม่น่า work คือถ้ามาเป็นแบบลดราคาหรือแบบของที่ใช้ได้เลยอ่ะมันจะคุ้มกว่านะเพราะอันเนี้ยมันกดปื๊ดปื๊ดมันไม่ปื๊ดปื๊ดแล้วนะมันต้อง2อันถึงจะปื๊ดปื๊ดได้แสดงว่าเราต้องรอมันอีกอันหนึ่งเว้ยถึงจะปื๊ดปื๊ดได้อ่ะ
ชัด ชัดเลย
อ่ะเจอก่อน อุ้ยมาอีกแล้วไอ้เจ้ากระต่ายน้อยใจมาก โอ้ชัด เอาสุด บ้านพี่เรียกเอาสุด อุ้ยมีตัวลงตัวแลแต่ก็คิดง่ายๆก็ได้ของอัพตัวทุกคน ได้ของอัพตัวได้ของอัพตัว แสงอยู่ไหน ใครจะรู้เล่า ก่อน ออกก่อน งาม ไม่ต้องถึงขั้นนั้นมั้ง เฮ้ยมาอีกแล้วลด 10% อุ้ยโอ้ ผมต้องการกดรัวๆ อยู่บนขวาบนซ้ายปะวะ อุ้ยวาคิลี่ อันนี้มันอยากอาจจะให้เรารีบไปก็ได้นะ ไดมอนด์200โอเค มาแล้วเฮ้ย เฮ้ยทำไม2ตัวเลยเหรอเฮ้ยอะไรอ่ะ เอ้า อุ้ยกูขึ้นก่อนเลยกูไม่รู้กูรีบกูว่ามันบักกูไปก่อนเลยกูขึ้นก่อนเลยขึ้นก่อนเลยขึ้นก่อนเลยพี่ไม่รู้พี่ขึ้นก่อนเลยพี่ขึ้นก่อนเลย คือเหมือนในสกายช่องเนี้ย มันเจอวาเว้ยแต่ว่าอันเนี้ยเรายังไม่ได้รับ <laughs> ขึ้นก่อนเลยใครไม่ขึ้นกูขึ้นก่อนเลย2ตัวกูขึ้นก่อนเลยไม่รู้ยังไงกูขึ้นก่อนแล้วว่ะกูเปลี่ยนร่างเรียบร้อยแล้วกูไม่เกี่ยวละ กูไปก่อนแล้วขึ้นก่อนเลยอ่ะโอเคครับผมวันนี้ก็เรียบร้อยนะครับสำหรับกิจกรรม Sky City นะครับก็จบที่ชั้น 47 โชคดีนะที่แบบ ไม่งั้นชั้น 60เนี่ยผมก็ยังคิดอยู่ว่ากูจะไปถึงหรือเปล่าวะกูจะเอายังไงอ่ะแม่งดิว่าคงใช้ตั๋วลบ50เปิดไปเรื่อยๆแหละนะแต่ว่าวันนี้ยังไงเราก็จบอยู่ที่ 5,000 เหมียวเบอร์รี่นะครับเอาจริงๆก็กดคูณไปหลายตัวเหมือนกันแต่ว่า ก็ดวงดีอยู่ครับดวงดีอยู่ ดูรอยยิ้มผมด้วยดวงดีอยู่ครับก็ฝากดาวน์โหลดไปด้วยแล้วกันนะครับผมสำหรับช่องทางธรรมชาติไม่ว่าจะเป็น App Store Google Play Huawei Appgallery Oppo App Market แล้วก็ PC Download ด้วยนะครับผมแล้วมาเจอกันนะครับคัส3ก็กำลังจะเข้าแล้วนะครับทอตอนนี้ก็เข้าสู่ 32 ทีมแล้วอย่าลืมมาเชียร์กันด้วยครับเจอกันใหม่คลิปวิดีโอนะครับสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนครับผมสวัสดีครับ